อาลัยชลอเกิดเทศเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยทางวัดป่าทวีธรรมารามออกแถลงการณ์พลตำรวจโทชลอเกิดเทศได้เสียชีวิตจริงที่ห้อง ไอซียู ชั้นสอง ตึกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ด้วยภาวะไตวาย ติดเชื้อในกระแสเลือด และระบบการทำงานของหัวใจล้มเหลว เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อความในโพสต์ในเพจวัดป่าดังกล่าวยังระบุด้วยว่า ป๋าลอที่เป็นที่รักของพวกเรา ท่านจากไปอย่างสงบ ไม่ทุรนทุรายใดๆ ขอน้อมส่งดวงจิตของป๋าสู่สุคติภพนะครับ กำหนดการงานสวดอภิธรรมของป๋าลอ จะแจ้งให้ทราบอีกที โดยพลตำรวจโทชลอเกิดเทศอายุ แปดสิบห้า ปี มีอาการป่วยจากเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อในกระแสเลือด เบาหวาน ความดัน และโรคไต เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ หก ปีที่แล้ว นายชลอหรือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ พ้นโทษออกจากเรือนจำ ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ที่มีหลวงพ่อกันหาสุกาโม เกจิอาจารย์ชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐาน เป็นเจ้าวาด ซึ่งขณะนั้นมีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ และได้นุ่งขาวห่มขาวนั่งรถเข็นปฏิบัติธรรม ต่อมาปี หกสิบ นายชลอได้บวชเป็นพระที่วัดแพร่ธรรมารามจังหวัดแพร่ และกลับมาจำพรรษาที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามที่จังหวัดนครราชสีมา ได้หนึ่งเดือนกับสิบวันก็ลาสิกขาบท และปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา โดยมีลูกสาวลาออกจากงานมาดูแลอย่างใกล้ชิด และต่อมาการป่วยของนายชลอก็เริ่มกำเริบ ทั้งจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เบาหวาน ความดันโลหิตสูงและโรคไต โดยเมื่อกลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชลอมีอาการไข้สูงติดเชื้อในกระแสเลือด จนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล และได้รับการรักษาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้เสียชีวิตด้วยอาการสงบ ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนายชลอเกิดเทศด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ